สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ต้มยำปลาทับทิมนะครับ อันดับแรกก็จะต้มน้ำให้น้ำเดือด พอเดือดเสร็จแล้วเราก็จะใส่คนอต้มยำลงไป แล้วก็คนให้คนอมันละลายเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นข่าตะไคร้ ใบมะกรูดผมไม่มีนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่พริกลงไปผมชอบกินพริก จากนั้นก็ตามด้วย ผงต้มยำสำเร็จรูปของรสดีนะครับ ใครๆก็ทำได้ ต่อจากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากัน ให้มันละลายเป็นน้ำเดียวกันนะครับ จากนั้นก็จะรอไว้สักพักหนึ่ง พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะลงด้วยปลา จะใส่อยู่ประมาณตัวครึ่งเกือบ2ตัวเลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันเต็มกระทะเลย จากนั้นผมจะค่อยใส่ลงไปจัดแจงหน่อยนะครับ เพราะว่ากระทะผมน้อย ก็จะใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป พอเสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดฝาเร่งไฟขึ้น เพื่อรอให้เดือดอีกทีนึง จากนั้นมาเปิดฝาดูเดือดแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ที่เท่าไหร่ รอให้ปลาเขาสุกก่อน เราจะไม่คนมาก เพื่อที่ว่าปลาเขาจะได้ไม่เละด้วยนะครับ คอยเปิดดูบ่อยๆ จากนั้นก็ปิดฝา แล้วก็มาดูอีกที เริ่มได้ที่แล้วครับ เราก็จะเริ่มใส่เห็ดเข็มลงไป ใส่วัตถุดิบเห็ดพวกนี้นะครับ เห็ดพวกนี้จะใช้เวลาสุกแป๊บเดียว ก็เลยว่าจะใส่ทีหลัง แล้วก็จะปิดฝาไว้สัก 5-10 นาที เห็ดเราก็จะสุกแล้วนะครับ
Yeah!
อันนี้ก็จะกระจายตัวไป เริ่มแน่นกระทะแล้วครับ ใส่ปลาเยอะ กระทะเล็กนิดเดียว วันนี้ก็จะเป็นอาหารเย็นๆหลังครัวหรือว่าหลังห้องเช่านะครับ ก็จะกดลงหน่อย เพื่อให้มัน จุ่มน้ำให้มันฉ่ำน้ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สุกเอา ต่อจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้ทิ้งไว้ 5-10 นาที แล้วเรามาเปิดดูอีกครั้งนะครับ พอ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เห็ดเริ่มนิ่มแล้ว เริ่มสุกแล้ว เราก็จะตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ใส่สุดท้ายผมไม่ชอบมะเขือเทศเละๆนะครับ ผมก็เลยใส่ไว้ขั้นตอนสุดท้าย ก็จะเป็นรูปแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะปิดไฟ แล้วก็ให้ความร้อนที่อยู่ในกระทะ ทำให้มะเขือเทศแล้วก็ผักชีใบเลื่อยของเราสุกนะครับ เสร็จแล้วครับ ต้มยำปลาทับทิมใส่เห็ดเข็ม กับผงต้มยำสำเร็จรูปของรสดี